นี่ครับ วันนี้จะมาดูปิกาจูนะครับ นี่ปิกาจูโปเกมอนไฟฟ้าวิวัฒนาการมาจากพิกจู มีถุงไฟฟ้าขนาดเล็กที่แก้มทั้งสองด้าน และสามารถปล่อยไฟฟ้าได้ถึง100,000 โวลต์ แล้วก็ลูเกียโปเกมอนในตำนานที่อยู่ในภาคศึกอภินิหาร หมูป่าถล่มโลกทำไม มันไม่ชัดนะ ซูมเหรอซูมซูมซูม นี่ครับ ต่อไปมันสามารถใช้ท่าดูดลมออกทางปากได้ ต่อไปจาโรด้าโปเกมอนที่อยู่ในภาค XY Black and White และศึกกาแล็กติกทีมแล้วก็ภาค XY เป็นโปเกมอนของชูตี้ โปเกมอนตัวนี้เป็นโปเกมอนที่ อ่อนโยนและ มีความแข็งแกร่งมากด้วย แล้วก็จีโกลัสโปเกมอน ที่มีขากรรไกรอันแข็งแกร่งสามารถกัดหินที่ใหญ่กว่าตัวเองถึง10 เท่า ให้แตกละเอียดได้ ต่อไปซาเซนเดอร์โปเกมอนสามหัววิวัฒนาการจาก GH หัวทั้งสามสามารถใช้ท่าลำแสงทำลายล้าง และทำให้แล้วปีกอันแข็งแรงสามารถบินได้สูงถึง10ได้สูงมาก ต่อไปเคียรูก้าโปเกมอนในตำนาน มันแล้วโปเกมอนตัวนี้อยู่ในภาคศึกอภิมหาศึกหมูป่าถล่มโลก มันเป็นโปเกมอนที่สามารถขยายร่างให้ใหญ่กว่าตึกได้ และจาโรด้าวิวัฒนาการมาจากจาโนวีถ้างั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ